ก็จะเป็นในส่วนของสายวัง
ครับ
นะสายวังมันก็ รูปแบบสายวังมันเยอะใช่ไหมคะแต่ละที่เข้ามาแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะไม่เหมือนกันทั้งหมด
ครับ
แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็เยอะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ในจำนวนพระทั้งหมดเนี่ยของน้องกันเนี่ย กลุ่มไหนส่งเข้าประกวดมากที่สุด
หลวงปู่ทิมกับสมเด็จวัดระฆัง
หลวงปู่ทิมกับสมเด็จวัดระฆัง
ใช่ ใช่ค่ะ
สายวังยังอยู่ระดับ3อยู่
สายวังยังอยู่ระดับกลางดีกว่า
ครับ
ยังอยู่ระดับกลาง
ครับ
แล้วก็ที่จะขยับขึ้นมาเรื่อยๆก็จะเป็นในส่วนของเนื้อดิน
เนื้อดิน
ใช่ค่ะเนื้อดินเราลงมาก็จะเป็นหลวงปู่ทวด
ครับ
ของน้องกันเนี่ยสายวังจะอยู่ระดับ5 เพราะว่ายังถือว่าเรายังเปิดกว้างในส่วนของสายวังไม่เต็มที่
ครับ ครับ
นะเราก็ยังไม่ค่อยอธิบายในส่วนของสายวังที่มาที่ไปเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ที่ชัดเจนของน้องกันเลยก็คือพระกุ
พระกุ
หลวงปู่ทิมเนี่ยชัดเจนแน่นอนสมเด็จ
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ ในแต่ละครั้งเนี่ยการประกวดพระเนี่ยหลายคน